สวัสดีค่ะการค่ะ
สวัสดีค่ะ แคมเบลค่ะ
ค่ะ ก็พบกับเราสองคนได้เช่นเคยทุกวันนะคะ กับรายการ
เดอะสตาร์โชว์ ค่ะพบกันได้ทุกค่ำคืนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงช่วงนี้เราจะไปนำเสนอกับเอ่อเราเรามีอะไรบ้างช่วงแรก
เอ่อ รายการของเราวันนี้จะมีอะไรมั่งนำเสนออะไรบ้างนะคะ ช่วงแรกก็เราสองคนมาแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ <laughs> แล้วช่วงที่สองนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชม
เราก็มาชมโชว์สวยๆงามๆนะคะ
ค่ะ
ที่คุณการสรรหามาให้
ค่ะและก็ช่วงที่สามก็จะเป็นช่วงของคุณแคมเบลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
แล้วก็ เกร็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเรา
และหลังจากนั้นก็จะต่อด้วยคลิปเด็ดคลิปโดนของการเองค่ะ
แล้วก็ ค่ะ และสุดท้ายก็คือคุยแหลกแหกโค้งนะคะกับ
วันนี้
ป้าโจ้คนเดิมยังยังเมายัง
ค่ะ ป้าโจจะมาเทปสุดท้ายเทปปิดวันนี้ค่ะ
ใช่ยังเมายังเมาเมามันอยู่นะคะ
ใช
เดี๋ยววันนี้มีเทปต่อนะคะ
่ อันนี้คือสัมภาษณ์สดวันต่อวันนะคะ
แล้วช่วง
ไม่ใช่ไม่ใช่เทปนะคะคือวันต่อวันค่ะ
ค่ะวัน ค่ะวันต่อวันค่ะ
และเดี๋ยวป้าโจก็จะมาอีกลุคหนึ่งวันนี้หน้าอีกหน้าหนึ่งผมอีกทรงหนึ่งนะคะ
แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้นะคะยี่สิบข้อนะคะยี่สิบข้อที่ควรควรจะทำก่อนอายุสี่สิบ
ผมทรงนั้นเหรอคะ ค่ะ
นะคะ เราจะมานำเสนอกัน
และส่วนคลิปเด่นคลิปตัวคลิปเด่นคลิปโดนของการวันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ทำไมคะ
เพราะว่า วี ที อาร์ ที่ให้ดูคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณ
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่า
แต่วิญญาณอะไรนั้นไปดูกันเองเอานะคะ
เอ่อ
ในรายการคลิปเด่นคลิปโดนของเรา
น่าตกใจนะไม่รู้มันมาได้ยังไงอะไรยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ช่วงนี้พัก
ช่วงนี้ก็
พักเบรกโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกับเราได้ใหม่นะคะสองคนค่ะ
ค่ะ
เจอกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย Beauty Beauty วิกผมนำเข้าจากเกาหลี น้องฝนครีม ชุดครีมหน้าใสและชาจีนลดน้ำหนักต้องน้องฝนครีม ค่ะช่วงนี้ก็มาแล้วนะคะกับช่วงสองกับรายการ The Star Show นะคะวันนี้การก็จะนำท่านผู้ชมไปพบกับโชว์สวยงามๆอีกเช่นเคยนะคะแต่เมื่อวานนี้ก็คือตอนแรกที่การนำคลิปนี้มาดูเนี่ยก็คือดูพังๆไปก่อน
ค่ะ
และ ก็คือยังไม่ได้ดูแน่นอนเห็นมันสวยงามดีก็ยังไม่ได้ใส่รายละเอียดลงไปในการชม
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเขียนคุณแคมเบลคุณแคมเบลว่าอารีดังหรือเปล่าไม่ใช่สรุปว่าจริงๆแล้วคืออารีดังแต่ว่าเปลี่ยนเนื้อร้องใหม่
อันดัง <chuckles> แต่เวอร์ชันใหม่เอ่อเป็นนักร้องใหม่ก็คืออารีดังนั่นเองนะคะ
ค่ะ แต่ก็น่ารักดีนะคะแต่วันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งค่ะ
อ่า
ของเอ่อโชว์ที่เดิม แต่คนละเพลงกันอันนี้เป็นเพลงสากลค่ะ
ค่ะค่ะ
พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ Nó chán cái nỗi mà quay không thấy gì luôn đó. Đẹp ghê con này ha.
Lắm hả?
Ừ.
Nó cho đâu tôi cũng không đẹp.
Lắm là con đứng giữa nó đẹp lắm. Bây giờ mới được nhìn thấy cái mặt nó.
Ghê hả? Cái vai nó nhìn cho kỹ cái vai đàn ông.
ก็ไปชมโชว์กันแล้วนะคะ เป็นไงบ้างสวยงามกันไปนะ
สนุกไหมคะ
แล้วก็มีอะไรก็มาแบ่งแชร์กันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
มาเมาส์มามอยกันได้นะจ๊ะกับเอ่อคอมเมนต์นะ เราก็จะปรับปรุงรายการไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามา
ติชมกันได้ค่ะ เราสองคนไม่ว่าค่ะรับฟังเสมอ
ใช่เข้ามาพูดคุยค่ะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ก็อยากจะให้มีรายการนี้ต่อไปนานๆนะคะ
ถ้าอยากเห็นเราสองคนท่านก็ต้องเออช่วยเราด้วยนะคะ คืออยากดูอยากชมอะไรที่เรายังเออการอาจจะไม่รู้คุณแคมอาจจะไม่เห็น
<laughs>
แต่คุณรู้คุณเห็นคุณอยากจะเผยแพร่
ค่ะ นำเสนอได้นำเสนอได้
คุณก็นำเสนอมาการจะเข้าไปค้นคว้าและเอามาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆได้รับชมอีกทีนึง
ใช่อย่างเรื่องสุขภาพร่างกายหรือเรื่องศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ถามเรามาได้เราก็พอที่จะไปค้นคว้ามาให้ว่าไม่จะทำหน้าเรื่องจมูกหมอไหนดีหนูลักษณะหน้าเป็นอย่างนี้จะควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้คำแนะนำได้นะคะแต่ก็ต้องควรไปปรึกษาแพทย์ด้วย
ค่ะ ก็จะต้องใช้วิจารณญาณอีกเช่นเคยการตัดสินใจอยู่กับตัวของคุณเอง
ใช่ ไม่ได้แนะนำนะคะไม่ได้แนะนำให้ไปศัลยกรรมนะคะเพราะคนเราไม่เหมือนกัน
เราแค่ เราแค่ให้คำปรึกษา
ใช่ไม่แนะนำนะคะต้องไปปรึกษาแพทย์นะคะไม่เราไม่ได้เป็นแพทย์
ค่ะ
<laughs> เราไม่ได้เป็นแพทย์แต่ว่าประสบการณ์ที่เราศัลยกรรม่มาเราก็อยากจะบอกเล่าต่อว่ามันมันอันตรายมากน้อยแค่ไหน
ใช ที่ไหนดีที่ไหนอะไรยังไงคือเราไม่ทราบแต่
ค่ะ
ท่านจะต้องตัดสินใจด้วยตัวท่านเอง
ใช่ นะคะก็เข้ามาติชมกันได้เนาะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะที่ดูรายการนี้อยู่นะจ๊ะ
อ่ะเข้าช่วง
ช่วงนี้เดี๋ยวพักเบรกป่ะไม่พักพักเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอช่วงกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเรานะคะ
อ่ะพักเบรกสักครู่แล้วกันค่ะ ค่ะ
เบสบีชบังกะโล บริการประทับใจราคาเบาสบาย สำรองห้องพักได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง บริหารงานโดยคุณนัท พักที่ไหนไม่อุ่นใจ ขอเชิญมาพักที่เบสบีชบังกะโล
ค่ะช่วงนี้ก็กลับมาสู่กับช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะของคุณแคมเบลค่ะ
เกร็ดเล็กเกร็ด ค่ะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้นะยี่สิบอย่างที่คุณควรจะทำก่อนอายุสี่สิบนะคะเขาก็มีเขียนเอาไว้ ไม่ต้องตั้งใจเรียนให้มาก <laughs> เอาแค่พอดีพอใช้ก็พอเพราะว่าบนโลกความเป็นจริงแล้วคือเขาไม่ได้วัดกันที่เอ่อเกรด
อ่าวุฒิการศึกษา
นะคะเขา เขาเรียกอะไรเขาไม่ได้วัดที่เกรดเนาะ
ใบปริญญาเขาไม่ได้วัดตรงนั้น
แบบ ใช่ในโลกความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ อันดับที่สองก็คือ การทำกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยก็อันนี้คุณจะทำให้มากขึ้นนะคะ พอๆกับการเคร่งเครียดกับการเรียนตำราไปด้วยกันนะคะควรจะทำนะคะแล้วก็อย่างที่สามเลือกงานที่เราชอบ ไม่ใช่ลืมตัวว่าอาชีพนั้นคืออะไรอย่างเงี้ยคือสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้คือเอาเอาอาชีพที่ตัวเองชอบอย่างแคมเบลชอบอาชีพคาบาเร่โชว์
ค่ะ
ก็มีความสุขกับคาบาเร่โชว์ไปแล้วก็เราจะทำงานออกมาดีนะคะอันดับที่สี่นั่นคือหมายถึงว่า
ใช่
เมื่อคุณเป็นวัยทำงานควรเก็บเงินก่อนรวยเร็วกว่าและสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือชีวิตนี้คือไม่ห้ามมีหนี้
ค่ะ
ช่วงก่อนสี่สิบคืออย่ามีหนี้
ไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐค่ะ
ถูกต้องนะคะหาเป้าหมายชีวิตที่เจอให้เร็วที่สุดว่าเราจะไปทางไหนเราจะทำอะไรเราควรทำอะไรนะคะ ซื้อถ้าเป็นไปได้ก็ข้อที่หกก็คือควรจะซื้อบ้านหรือซื้อรถไว้ก่อนอย่าอย่าเพิ่งไปซื้อรถเพราะซื้อรถก็คือหมายถึงลดลงมาแต่ซื้อบ้านถ้าซื้อบ้านได้ก็จะดีนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ เขาเรียกอะไรฐานะมั่นคงทางครอบครัวนะคะ เพราะดอกเบี้ยบ้านตอนนี้คือสูงมากนะคะแล้วก็ผ่อนผ่อน
ใช่
ผ่อนตาเหลือกแน่นอน <laughs> แล้วก็การเก็บเงินนะคะ
จากข้อที่เท่าไหร่คะ
สู่ ข้อที่แปดเก็บเงินสู่ความร่ำร่ำรวย
ข้อที่แปด ค่ะ
นะคะ ข้อที่เก้านะคะ อย่ามีศัตรูกับใครบนโลกนี้นะคะ เพราะว่า
มีมิตรดีกว่าศัตรูค่ะ
ใช่แน่นอน ความดีมันจะชนะได้แน่นอนนะคะ connection หรือสายสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ต่อให้เก่งขนาดไหนก็สู้การมีเพื่อนเยอะไม่ได้นะคะ ข้อที่เก้านะคะ ข้อข้อที่สิบนะคะ
ค่ะ
สิบเอ็ด ควรมีงานทำมากกว่าหนึ่งงาน เพราะว่าอย่าง
มีงานประจำและก็งานอดิเรก
งานจ็อบอะไรเงี้ย ก็คือมันจะช่วยเสริมเราไปด้วยนะคะ
ค่ะเสริมรายได้ไปอีกทางหนึ่ง
อย่างที่สิบสองนะคะ สิบสอง ก็คืออย่าคิดว่าตัวเองทำได้แค่คนเดียว
ค่ะ
เราจะควรใช้ความสามารถเผื่อคนอื่นร่วมกันนะคะ
ร่วมกัน
สร้างเนื้อสร้างตัวให้เร็วที่สุดนั่นคือข้อที่สิบสี่ สร้างเนื้อสร้างตัวให้เร็วที่สุดใช่
เก็บหอมรอมริบ ให้มากๆ
นะคะในขณะที่คุณยังไม่มี
อย่างที่พระองค์ท่านตรัสไว้ว่า เศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ แล้วก็อย่างที่สิบสี่ สร้างเนื้อสร้างตัวให้เร็วนะจ๊ะ แล้วก็ที่สิบห้า ออกเดินท่องเที่ยวแต่ตั้งแต่ยังหนุ่มสาว เพราะเมื่อมีครอบครัวแล้วจะเดินทางไปมันจะยุ่ง่ยากลำบาก
ใช
คือช่วงวัยรุ่นเราอยากทำอะไรเราก็ทำใช่
ทำไปเลยทำให้เต็มที่ วัยทำงานก็ถึงเวลาทำงานก็คือทำ
อยากเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ การมีแฟนหรือมีสามีภรรยายังเลิกกันได้ แต่ความเป็นพ่อลูกนั้นคือมันเลิกกันไม่ได้ไงคะ อันนี้ควรจะดูแลพ่อแม่เขาหมายถึงว่าควรจะดูแลพ่อแม่ถ้าเราถ้าเรามี
มีแล้ว
แรงอยู่ ความสำเร็จมากมายแค่ไหนก็ไม่สามารถทดแทนความล้มเหลวของครอบครัวได้นะคะ
ใช่
สิบเก้า ลองหาเวลาอยู่ว่างๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย คือไม่ต้องแบกโลกไว้คนเดียวอ่ะ คือทำชีวิตให้ทำตัวเองให้ว่างๆบ้าง
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีเวลา อย่างที่ยี่สิบ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงถนอมตัวเองให้ให้ให้มากที่สุด อย่างอย่าสูบบุหรี่ อย่าทานเหล้า ทานอาหารที่ประโยชน์
ค่ะ ที่มีประโยชน์ ค่ะ แต่อีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็มันก็เกี่ยวพันกับ เอ่อ ยี่สิบ ข้อของที่คุณแคมเบลพูดมา แต่ทฤษฎีที่ฉันจะพูดเนี้ยเสริมมาเนี่ยก็คืออีกทฤษฎีเนี้ยคือเขาก็เปรียบว่าคนเราทุกวันนี้ชีวิตคนเราเนี่ยสั้นนัก เปรียบแล้วเฉลี่ยต่อหนึ่งคนอยู่ได้แค่ หกสิบ ปีเท่านั้น
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่คุณลืมตาเกิดมา กว่าพ่อแม่จะเลี้ยงดูคุณฟูมฟักคุณมาจนคุณเข้าเริ่มเข้าอนุบาล ตั้งแต่อายุหกขวบ คุณก็เริ่มเรียนอนุบาล จนจบปริญญาตรีใช้เวลา ยี่สิบ ปี เป็นอย่างต่ำ
ใช่ใช่ใช่
หลังจาก ยี่สิบ ปีเป็นอย่างต่ำแล้วเนี่ย คุณจะต้องทำงานเพื่อเก็บหอมรอมริบสร้างฐานะครอบครัวสร้างความมั่นคง
ให้เร็วที่สุด
ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีนะคะหลังจากจบปริญญาปริญญาแล้ว
ใช่ต้อง ใช่
สร้างฐานะครอบครัวให้เร็วที่สุดมากที่สุด ถึงวัยเกษียณอายุ หกสิบห้า ปี เพราะคุณเกษียณปุ๊บแทนที่คุณจะได้พักผ่อน กับ
จะต้องทำงานอีก
ที่คุณต้องทำมาทั้งชีวิตแล้วเรียนมาทั้งชีวิตทำงานทั้งชีวิตแล้วถึงเวลาที่คุณพักผ่อนวัยเกษียณแล้ว หมดลมหายใจ
ใช่
คุณแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยกับชีวิตที่เหลืออยู่ในโลกใบนี้
เพราะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าควรถนอมร่างกายตัวเองให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อะไรที่วางได้ก็วาง อย่าเอามาเก็บมาคิดคนเดียวนะคะ อย่ามาเก็บมาคิดคนเดียว อย่างอย่างเวลาทำงานอย่างเงี้ยเวลาเวลาแคมเปญทำงานอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าจะแบบว่า คนเดียวไม่ได้มันต้องทำหลาย
เครียด
ๆ คนมันทำเป็นหมู่คณะกันเพราะฉะนั้นก็
เรามีความรักความเมตตาเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งจะทำให้เราอายุยืนยาวได้มากที่สุดเพราะเราจะไม่มีความทุกข์ไม่มีความโกรธไม่มีความโลภใดๆทั้งสิ้น
ใช่ happy ไว้ ใช่ใช่เขาบอกว่าถ้ายิ้มวันหนึ่งหรือว่ามันจะสร้างสารออกมาให้แบบว่า happy แบบว่า
เห็นไหม
มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ดูหน้าการสิคะถ้าไม่เชื่อดูตาการสิคะ
ดูทำไมคะ
แฮปปี้
<laughs> อ่ะช่วงนี้ตัดเข้าสู่คลิปเด็ดคลิปโดนกันนะฮะของคุณการค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่พูดไว้นะคะคลิปเด็ดคลิปโดนของการวันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะมันเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณซึ่งเรามองไม่เห็นแต่อยู่ๆเขาโผล่มาให้คุณได้ยังไงก็ไม่รู้ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะกลับมาพบกันแล้วนะคะช่วงนี้ก็มาพบกับช่วง
คุยแหลกค่ะ
แหกโค้งค่ะ ช่วงนี้ช่วงคุยแหลกแหกโค้งนะคะ คนเดิมค่ะป้าโจ้ของเราอ่ะยินดีต้อนรับหน่อย
ค่ะ ป้าโจ้ของเราค่ะสาวสองพันปีค่ะ
โอ้โหมาเธอมากับเสียงเพลง
ตรงเวลาทุกวันนะคะกับป้าโจ้
เธอมากับเสียงเพลง เธอมากับเสียงเพลงจริงอ้าวป้าโจ้ บางคนเขาอาจจะไม่รู้อ่ะแนะนำตัวนิดนึง
อ๋อชื่อไพรัตค่ะ
ไพรัตอะไรคะ
นามสกุลคะ
ผิวเผือกค่ะ
บ้านอยู่ที่
สุพรรณค่ะ
สาวสุพรรณบุรีนะคะสาวบางรีนะคะน้องโจโจ้นะคะหรือไพรัตผิวเผือกนะคะวันนี้เราก็จะมาเจาะใจเจาะลึกก้นบึ้งถึงแก่นสารเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวโค้งไปในก้นหัวใจของพระโจ้กันเลยค่ะ
ค่ะ อ่ะข้อแรกเลยเหรอค่ะ
เอ้ยค่ะ
ถามเลย ถามว่า
ค่ะเมื่อวานนี้มันยังต่อเนื่องเรื่องที่พระโจ้ไม่กลับบ้านนะคะ
ค่ะ เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
อ๋อจริงๆเราไม่มีสาเหตุค่ะ
ไม่มีสาเหตุ เหมือนที่เหมือนที่เราเหมือนที่แต่ก่อนที่ป้าโจ้เอ่อจ้างมอเตอร์ไซค์วินไปสามร้อยบาท แล้วเขาลากผู้ชายเราจ้างมอเตอร์ไซค์ลากมอเตอร์ไซค์วินเข้าห้องเลยใช่ไหมคะ
อุ้ย อุ้ย
ไม่ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์วินด่าค่ะ
ดูดีเลยค่ะ ลงข้างทางค่ะ
ว่ามอเตอร์ไซค์วินด่าว่า
ขอโทษ
<laughs> จะเข้าไปทำอะไรเขาคะ
เปล่าค่ะ
จะไปทำอะไรเขาเอา
ลวนลามทางเพศตลอดเลย
ไม่ได้เราเป็นกุลสตรีต้องบอกว่าเรียบร้อ่ย
ใช
เราต้องเรียบร้อย
อย่างว่าแหละค่ะแม่ม่ายทรงเครื่องไม่มีสามีนะคะก็อย่างเงี้ยแหมคนเรามันก็ต้องมีมีอะไรกันบ้างธรรมดาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงงานรถไฟนะคะ
ค่ะอ่ะมีใครมีใครอยากจะถามคำถามไหมคะ
อ่ะขอคำถามจากห้องส่งหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ขอคำถามจากห้องส่งหน่อยค่ะ มีใครอยากถามไหมคะ
ป้าโจ้จะเลิกกินสาโทเมื่อไหร่คะ
อ่าอ่าตอบเขาบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเลิกกินสาโท
เลิกมาตอนขึ้นโรงลูกเอ้ย
โอ้ยลงลง
ลงลงเมื่อไหร่นะคะ
ถามอ่ามีคำถามอีกค่ะ
แปรงสีฟันกี่อัน
อ่าป้าโจ้มีแปรงสีฟันกี่อันเออ
อ่าคำถามเสร็จค่ะ
ทุกวันนี้ค่ะ แน่นค่ะ
แน่แน่คืออะไรแน่คืออะไร
อะไรนั่นคะ
นิ้ว
เนี่ยอ้าวคำถามต่อไปค่ะ
ป้าโจ้สระผมกี่ครั้งต่อต่อหนึ่งเดือน
ว้า
ป้าโจ้สระผมกี่ครั้งต่อหนึ่งเดือน
ทุกวันนี้นะคะ ไม่เลยค่ะ
ไม่สระเหรอคะ
<laughs> ตายแล้วอยู่ได้ยังไงอะ
อ่ะค่ะ นี่มาสามคำถามแล้วนะคะคำถามแรกป้าโจ้จะเลิกดื่มสาโทเมื่อไหร่ป้าโจ้บอกว่าเมื่อตอนลงลงคำถามที่สองป้าโจ้มีแปรงสีฟันกี่อันป้าโจ้บอกเนียนค่ะคือไม่มีคำถามที่สามถามว่าป้าโจ้จะสระผมเดือนละกี่ครั้งป้าโจ้บอกโนคือไม่สระค่ะ
แล้วการลงลง สระสระผม ไม่ได้ดิฉันได้ได้กลิ่นอะไรแถวๆนี้ <laughs> ดิฉันได้กลิ่นอยู่ได้ยังไงอยากรู้อยู่ได้ยังไง
แล้วก็ไม่หน้าไม่เป็นอะไรนะคะเม็ดผดผื่นคันไม่มีค่ะนี่คือเรื่องจริงคำถามทุกถามนี่คือไม่ได้เมานะคะมันคือเรื่องจริงที่เพื่อนๆถามมาเนี่ย
ค่ะ
และผิวพรรณนางดูสิคะไม่มีค่ะเม็ดผดผื่นคันผิวต้องผิวหน้าเพียงแต่เหี่ยวแค่นั้นเอง
แนะนำนะคะ อย่าเอาเป็นตัวอย่าง
แต่อย่าเพียงอย่าง
อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ไม่ดีนะคะ ถ้าใครดูอันนี้คือมาเมากันแบบว่า
เธออาจจะถูกกระสารประหลอดจะได้ค่ะ
<laughs> เราก็บอกกันเล่นๆนะคะคาพานะจริงๆป้าแหมจะไม่อาบน้ำกันเป็นไปไม่ได้หรอก
มันก็เป็นไปไม่ได้ก็ต้องอาบมั่งอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี
ใช่ เหมือนเหมือนพวกทางเหนือเหรอ <laughs> อากาศมันเย็นเขาอาบน้ำน้อยเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ที่บ้านป้าโจ้เขาคืออากาศมันร้อนและน้ำน่ะมันร้อนป้าโจ้ก็เลยไม่ค่อยกล้าอาบ
อ๋อ
กลางคืนกลับไปก็เหนื่อยด้วยเมาด้วยก็เลยนอนตื่นมาอาบน้ำร้อนอีกไม่อาบทำงานเลยดีกว่าประมาณนี้
ตอนนี้อยากตอนนี้อยากมีแฟนไหมตอนนี้อยากมีแฟนไหม
ใช่ไหมคะ
คงไม่อะค่ะ
เพราะอะไรคะเราแก่แล้ว
เข็ด เข็ด
เข็ดหรือแก่หรือผู้ชายขนของหมด
เมื่อวานมีพูดถึงเรื่องแฟนเมื่อวานมีคนเข้ามาถามใน
ว่า
inbox ดิฉัน
ว่า
ว่าที่แฟนป้าการน่ะ ที่ขโมยของไปแล้วโดนรถชนตายเดี๋ยวเรื่องจริงหรือเปล่า
อ่า
ดิฉันขอยืนยันนั่งยันตีลังกายันว่าเรื่องจริงค่ะ ขโมยเงินดิฉันไปร่วมร่วมหมื่น
<laughs> บาปบาปมากเลยนะ อุ้ยตาย
พร้อมกับสิ่งสิ่งของบางอย่างซึ่งเอ่ยในที่นี้ไม่ได้
ค่ะ
เวรกรรมมีจริงค่ะ
<laughs> ฟ้ามีตา
ผู้ชายคนนั้นชื่อไอบอลค่ะ
อ๋อ
ตายแล้วฉันอโหสิให้แล้วแต่ฉันขอเอ่ยชื่อมันนิดหนึ่งมันชื่อไอบอลมันใช้ความหล่อความเด็กความใสความน่ารักมาหลอกลวงป้าโจ้เพื่อนสาวของดิฉัน
โอ้ย
และอีนี่ก็วิ่งตามไปนะคะตอนที่เขาขโมยรู้ด้วยวิ่งตามไปทำไมถึงจับไม่ได้รู้ไหมคะเพราะระหว่างวิ่งวิ่งตามเนี่ยกลางทางมันมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
<laughs> ยอมไหม
อีนี่กลัวหมาผู้ชายวิ่งเลยหมาปุ๊บไม่กล้าวิ่งผ่านหมาวิ่งกลับบ้านไปโจ้มันไม่ตามไปล่ะก็หมามันวิ่งออกมากูเลยวิ่งกลับ
ตายกลัวหมาหมาไม่กลัวหน้าเหรอคะ
ก็ไม่รู้สมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่ะให้พระเจ้าคุยหน่อยให้พระเจ้าคุยหน่อย
ก็ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะคะน้องๆลูกๆหลานๆลูกเอ้ยอืมทำตัวดีๆลูก
ว่า โอ้ยโอ้ย
อย่าเหมือนป้าลูก
ดูสภาพบอกว่าสร้างภาพมากพระเจ้าสร้างภาพมากแต่จริงๆแล้วควรจริงๆอย่างที่พระเจ้าบอกอะควรจะทำตัวดีๆนะคะยิ่งเป็นสาวประเภทสองด้วยแล้วก็
ใช่
เนาะ
รักษาสุขภาพด้วย
อย่าง อุ้ยได้
เห็นไหมคะทุกปีจะต้องมีข่าวเห็นไหมสงกรานต์สาวประเภทสองแก้ผ้าโป๊นมโป๊เบื้องล่าง
รักษาสุขภาพด้วย
อย่า
แล้วมันก็เสื่อมเสียไปหมด
เมา เมาลูกไง
ถึงกระเทยรุ่นพี่ทุกๆคน
เมาลูกไง
จริงๆนะคะคือแบบว่า โปรดเข้าใจเห็นใจเถอะค่ะคนรุ่นก่อนๆเขาสร้างกันมาเนี่ยให้คุณอยู่อย่างดีอย่างเปิดเผยแล้วคุณยังไม่พอใจคุณจะมาทำลายให้เขาเหยียดหยามเหยียบย่ำขยี้คนให้จมดินกลับไปเหมือนเดิมอีกเหรอคะ
ก็ไม่คงก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะเนา
ไม่หรอก
ทำอะไร
ะเนาะ
ค่ะ
ใช้สติหน่อยนะคะ
เนาะเนาะใช้สติ อ่ะฝากถึงรายการหน่อยไปโจ้
ก็ยังไงก็ขอรายการนี้อยู่ยาวนะคะ
อาจจะ
ยังไงก็อยู่ยาวอายุป้าโจ้แน่ค่ะ
ก็ก็อยู่ยาวอยู่ยาวแน่นอนจะคอยเชิญป้าโจ้มาบ่อยๆ
ขอบคุณค่ะที่ให้ความผัวดิฉัน
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรบอกว่าฮาฮาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องป้าโจ้เพราะป้าโจ้มีเรื่องฮาตลอด
ค่ะ
เกือบทุกวันค่ะลูก
เกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนะคะการแล้วก็ป้าโจ้แล้วก็คุณแคมเบลคงต้องลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะและพบกับเราสองคนได้ใหม่ในเทปต่อไปค่ะเทปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ